สวัสดีค่ะ หลังจากที่สวดมนต์เสร็จนะคะ พินก็จะมา ตอบคำถามนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยเป็น คำถามคำตอบนะคะ ของคุณลูกค้านะคะที่ได้จาก ทางอีกหนึ่งแพลตฟอร์มเนาะ ประจำเดือนไม่มา 3 เดือน พอได้ทานสมุนไพรไป 2 กล่องนะคะ ประจำเดือนก็มา เยอะมากนะคะ อาการที่ปวดท้องก็ดีขึ้นนะคะ ทุเลาลงนะคะ อาการโดยรวมดีขึ้นค่ะ ทานไป 2 กล่องนะคะ วันนี้ก็ อยากจะมา พูดคุยนะคะ กับคนที่มีปัญหาเรื่องนี้นะคะ ถ้ามีปัญหาอะไรก็สามารถที่จะพูดคุยปรึกษาได้นะคะ ตัวนี้จะเป็นสูตรสมุนไพรไทยเลยนะคะ ขึ้นทะเบียนถูกต้องนะคะ ถ้าใครมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่อง วัยทองนะคะ ภายในของผู้หญิงนะก็สามารถที่จะคลิกลิงก์หน้าพินนะคะ แล้วก็สามารถเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ